เทศกาลทุเรียนทองคำและผลไม้ชาววัง วังโป่ง
มีจุดเช็คอินด้วยเห็นไหม
อ๋อมีไร่นั่นไงไร่หลายไร่อยู่นะไร่โชกุน นั่นไง
ไปเดินดูบูธก่อน
สวนพ่อเพชร ทรัพย์สมบูรณ์เหรอ อันนี้สวนลุงดาวหมดแล้วโอ้โห เรามาสายเรามากี่โมง10:30เบิดแล้ว
ขายดีมาก No, no, no.
ทุเรียนเชื่อม
ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้แล้ว
ทุเรียนเชื่อม
ใครจะกินทุเรียนเชื่อม
อ่ะพอดีเลยอ่ะ นี่ไงลูกทุเรียนเชื่อมกินไหม
อาจารย์เจ
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนเป็นนักเรียนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
ทุเรียนเชื่อมด้วย
ทุเรียนเชื่อม
อร่อยนะครับน้อง
เอ๊ะผู้ใหญ่กินไปหมดกล่องแล้วนะ ทุเรียนดิบอะค่ะ
ทุเรียนดิบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทุเรียนดิบที่
แก่จัดไหมคะ
แกะ ได้ทั้งนั้นถ้าทีนี้ถามว่า คือที่ต้องเชื่อมอะคือเราต้องการให้แปรรูปแล้วก็ไม่เสียของ เวลาเป็นทุเรียนดิบตกหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทุเรียนที่หล่นจากต้นยังไม่สุกเต็มที่อะไรเงี้ยอ๋อ
ครั้งแรกในชีวิต
หนึบหนึบมัน
ใช่ครับใช่มันไม่ใช่หวานใช่ครับ
5นาทีเลย ไม่หวานมันหนึบหนึบเหมือนมัน5 นาทีอ่ะ
มันจะแบบมันหนึบหนึบนะครับอร่อยมากครับ
เหมือนมัน5 นาที ที่เชื่อมอ่ะ ถ้ามีอะไรนะ กะทิราด
กะทิราดใช่ไหมครับ
อร่อยเลยค่ะ หนึบอร่อย
นี่ก็อร่อยครับเชื่อผมนี่
อร่อย
อร่อยค่ะอร่อยเห็น
หวานๆแล้วเนื้อมันหนึบๆเป็นเหมือน บอก texture ไม่ถูกแต่มันหนึบๆอร่อยครับ
แต่อร่อยอร่อยมาก อร่อยมาก
ครับ
อร่อย
ที่เคยกินอย่างอื่นเชื่อมนะครับพอมาได้กินทุเรียนเชื่อมจะรู้เลยครับทุเรียนเชื่อมนี่อร่อยสุดๆแล้วครับ
อร่อย
มันมีความมันเนาะแล้วก็หนึบๆแล้วก็
เหมือนมัน5นาทีเชื่อมอ่ะ
ชิมชิม
อร่อย
ชิมไหม มาชิมแล้ว
อร่อย ไป ชนชนชน อันนี้มีต้นพันธุ์ขายด้วย มีส่ง
ของไปรษณีย์ด้วย
ใช่มีรับส่งส่งฟรี
มีพันธุ์มันเมล็ดพันธุ์
อะโวคาโด
ต้นพันธุ์
ได้กินทุเรียนเชื่อมแล้วตอนเนี้ย
ใช่
<laughs> ได้กินทุเรียนเชื่อม <laughs> สวัสดีค่ะ
ต้องนี่เห็นไหมมีจุดขาย สวัสดีครับ
มาสายทุเรียนหมดแล้ว
คนบ้านใกล้มาสายเลย
<laughs> มาหมดแล้ว
มาหมดแล้วกว่าจะเคลียร์เด็ก
อันนี้ก็อยู่ป้าย
เอาหมดเลยเหรอ
ๆฮะ
หมดเลยเหรอ
เหลืออยู่ร้านสอง
เหลืออยู่แค่ละแล้วคนยังเยอะอยู่เลยเข้าไม่ถึงแสดงขายดีมากปีนี้ผลตอบรับดี โอเคขอบคุณค่ะ
โอ้ไปซื้อทุเรียนเดี๋ยวมาถึงงานมหกรรม
ไปซื้อทุเรียน
สวนทุเรียนทองคำบ้านวังโป่งเราต้อง
จะห้ามมา เคลียร์ออเดอร์อยู่กันเลยบ่ได้มาจะเคลียร์เรียง
เออ
สวัสดีค่ะยายๆหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยังยกกันสวัสดีค่ะยัง มาเดินได้แล้วทีเนี้ยเดินได้แล้วไปเดินดูสวนทุเรียนเผื่อจะมีลูกไหนตกตุ๊บตกตุ๊บให้ได้อันนี้ได้ซื้อกินข้างนอกไม่ทันเขาละ
เดิน ไปเดินทุเรียนนะ
ที่จะต้องเป็นพี่เลี้ยงจะช่วยคำ
มาทางนี้มานี้ อุ้
นี่มาดู
ให้คำปรึกษา
มาถึงสวน
ยดกมากเลย
ปรับ
ทุเรียนแล้ว
พ่อดู
ทิศทางแนวทางต่างๆนะครับวันนี้ท่านเดินทางมาเองนะท่าน
นี่ดิ
โอ้ต้นนี้ดูต้นนี้
เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์
ต้นนี้ดก
ไปดูใต้ต้นเลยดีกว่า
ท่านวัลลภบุตรทองบุตรดีครับขอเรียนเชิญครับท่านครับท่านเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
งู ดูลูกนี้สวยมาก เนาะ
ครับขอได้เชิญนะฮะ
ดีดเลยดีดตึ้ง
และบุคคลสำคัญมากที่สุดนะครับในวันนี้
ปู ติดลายบ้า
สุภาพบุรุษ
ปีนี้ปี
อยู่ด้านหลังผมนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ดีครับ
คือ
ะโอ้ยสวัสดี
ลุงยาวครับทองเลื่อนขันโทครับขอเชิญลุงยาวครับ
ให้ปู่สวัสดีก่อน ติดลายบ่ปีนี้
ลุงยาวครับ
ติดลายบ่ปีนี้
ตอนนี้ถ้าอยู่บนต้นทุเรียนนะครับลงมาก่อนนะคุณลุงครับถึงเวลาเสวนา
นี่ก็ เจ้าของสวนทุเรียนอีกสวนหนึ่ง
อันนี้ลายยอดรัก
แล้วครับ
ไร่ยอดหลอกใหญ่ไร่ยอดรัก
สงสัยลูกค้าบอกว่าต้องการทุเรียน
ขายหมดแล้วมั้งปีนี้
ที่อยู่ยอดนะฮะก็เลยปีนขึ้นไปเก็บนะครับ
หมดตั้งแต่วันที่ 5ปีนี้ขายดีปีหน้าติดดกๆเนาะ
ลุงยาวมาก่อนนะครับ โอเคฮะ
พ่อนู่นน่ะ
ทุเรียนเราจะมอบยังไงครับ
ดูสิ
อ๋อครับผมมาสองท่านนะครับ
แต่ว่าแบบต้นเขาเป็นเขียวๆเนาะต้นเขาสมบูรณ์มากเลยเนาะ
ท่านแรกนะขอได้เชิญท่านสมพงษ์ครับท่าน
อุ้ยมีเงาะ เงาะก็
แต่
ครับ
มี
ท่านสมพงษ์หอมสนิทนะครับ
สวนทุเรียนนี่บรรยากาศดีนะ
ครับขอเรียนเชิญครับท่านครับ
ดีดีดีมาก
นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ก็คือเกษตรและก็การท่องเที่ยวนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่าน
ลองชิมดูซิเงาะหวานไหมลูก ดีไหมลูกโยเกิร์ต
วรโชติกุศลขจรครับ
ดีไหม ชอบไหม
หวานไหม อืม
ไป
สวนทุเรียน
อุ้ยดูแต่ต้นนั้นอะพ่อโอ้โห ต้นใหญ่อะ
ก็ ปีเราถึงได้
ก็พอละ
ชิมลูกน้อยๆนี่ลูกเล็กๆเขาชิมได้ใช่ไหม
เปิดตัวนะครับ กราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าจังหวัดเพชรบูรณ์
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
แต่เห็นเขาสอย
ดินแดนที่ได้ชื่อ
เห็นเขา
กันกำลัง
ว่า
สอยกันอยู่ก็เลย
อยู่ตรงกลางของประเทศไทย
หวานร่อน
หวานไหม
ลูกเล็กแต่หวาน
นะครับในอดีตนั้นเรามีท่านบอกว่าตระเวนมาแล้วทุกสวน
สวัสดีค่ะ อันนี้สวัสดีค่ะวันนี้ได้สวัสดีค่ะ
ของอำเภอวังโป่งและก็เกิดแนวคิด
มีข้าวต้มด้วยกินข้าวต้มไหมเอาข้าวต้มไหม
ปรึกษากับท่าน
เอาข้าวต้มไหมคะ
นายอำเภอวังโป่ง
เอาไหม เอาไหม
ว่าเรา
เอาไหม
ควรจะมีอีกงานหนึ่งที่เป็นงาน เป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์และอัตลักษณ์สำคัญของอำเภอวังโป่ง
โอ้ดูนาคาเฟ่เหรอจะกินน้ำอะไรหนูกินอะไรนะ
ภายใน 5 ปีนี้เราจะมีพื้นที่การปลูกทุเรียนประมาณ
ฮะ
เป็นไงวันนี้มาดูสวนทุเรียน
กี่ไร่ถ้าประเมินดู
ดีอยากมีสวนแต่ว่าดูแล้วคงไม่รอด
เนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าสวนเขาดูอุดมสมบูรณ์มากทุเรียนดกเกือบทุกต้น
4-5 ไร่ ก็จะเพียงพอสำหรับ
เนาะ
จะตอบสนองผู้บริโภค
เนี่ยเพื่อนนะโฟกัส
เพื่อนมีเพื่อน
นะครับ
<laughs> ใครจีน่าเหรอ เพื่อนหนูจีน่าสองคน
ดูบรรยากาศดิบรรยากาศสวนทุเรียนเขา
บรรยากาศดีมาก
ล้อมรอบด้วยภูเขานะสวยมากเลย
แล้วมาง่ายด้วยค่ะตรงนี้อยู่แค่ริมทางเอง สวนลุงยาว
ขอบคุณครับนี่คือ
อันเนี้ยสวนลุงยาว
เนาะ
ประโยคแรกจากความในใจนะครับ
ใช่ค่ะ สวนลุงยาวไป
มา ว่าทุเรียนทองคำนั้นคืออะไรมี
ค่อยๆไป
สมูทตี้นะครับแต่ว่า น่าจะมาไม่ทันเนาะ หมดแล้ว
หมดยังหมดแล้วมั้ง กินกับพี่การให้พี่การช่วยกินด้วยหนูแบบกินได้หรอก โอ้ของพ่อค้าเนี่ย ดูนาคาเฟ่
2,000 กว่าลูกหมดภายใน 3 ชั่วโมงครับ
โอ้รถแน่นมากตอนนี้
แนะนำเอาแมงกะไซมา
แมงกะไซดีสุด งานแบบนี้ต้องมอเตอร์ไซค์เท่านั้น ดูครับแต่บรรยากาศดีมากนะครับล้อมรอบด้วยภูเขา